สวัสดีครับมาอีกรอบครับมาอีกคลิปนะครับคลิปที่ค้างนะครับพี่ๆไว้นะครับทำไมวัว <laughs> อย่างก็ เรื่องเปิดบ่ <laughs> ครับกำลังตอนงัวลงมาครับ คลิปก่อนหน้านั้นทำไมวัวต้องกรอก นะครับทำไมวัวต้องกรอกโซเดียมไบคาร์บอเนตนะทำไมวัวต้องกินน้ำตาล หรือซูก้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบำรุงครับไอ้พวกเนี้ย จะกินสำหรับวัว ที่คลอดลูกใหม่ๆนะครับเนี่ยครับน้ำตาลหรือพลังงานต่างๆเนี่ยครับกินสำหรับวัวคลอดลูกใหม่ๆ น้ำไอ้น้ำตาลตัวเนี้ยเขาจะให้ครึ่งลิตร น้ำอีกครึ่งลิตรรวมกันเป็นหนึ่งลิตรกรอกนะครับกรอกวัวนะครับสามวันสี่วันก็ว่ากันไป ส่วนนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้โซเดียมไบคาร์บอเนตครับยึบ กรอก นะครับครึ่งครึ่งหนึ่งเอาน้ำน้ำลิตรหนึ่งนะครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วน้ำน้ำขวดลิตรนะครับ น้ำอาจจะไม่ถึงลิตรแต่ว่าตัวนี้มันไปครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมมันจะมีพื้นที่ของน้ำอีกครึ่งหนึ่งนะครับเติมเข้าไปแล้วเขย่าเขย่าครับ แค่นั้นแหละครับมีน้ำตาล เดี๋ยวผม จะมาเล่าสู่ฟังครับเปิดคอกให้เขาแป๊บหนึ่ง ครับเอาเปิดเรียบร้อยครับ ทำไมต้องกรอกโซเดียมไบคาร์บอเนตทำไมให้เขากินน้ำตาลนะครับวัวขึ้นไปรีดครับ วัวขึ้นไปรีดนะครับเวลาลงมาเขาจะเปิดตัวนี้ออกไง เวลากลับโรงเรือนเขาจะบังคับให้งัวเขานี่เพื่อเป็นการคัดแยกว่าตัวไหนนมดีตัวไหนนมลดตัวไหนนมเสียนะครับตัวไหนต้องตามยาตัวไหนต้องฉีดยาพอเปิดเขาไปนี่ปุ๊บงัวจะเข้าไปนี่ ตัวไหนต้องตัวไหนต้องตามยาฉีดยากรอกน้ำตาลกรอกโซเดียมวัวจะคัดแยกไปนั้นเพื่อทำการจัดการนะครับ ตัวไหนปกติก็ไปกลับโรงเรือนไปนะครับ นะครับ เหตุผลของเขานะครับทำไมต้องกรอกนะครับ เขาบอกว่าไอโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยนะครับ เป็นกรดเหมือนโซดานะครับช่วยปรับสมดุลในร่างกายช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายภายในช่วยปรับสมดุลระบบภายในให้ ให้คงที่ เหตุผลของเขาคือเขาบอกว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าวันนี้อาหารดีไม่ดี คุณรู้ได้ยังไงว่าวันนี้อาหารเปรี้ยวไม่เปรี้ยว คุณรู้ได้ยังไงว่าวัวตัวเนี้ย กินอาหารอร่อยไหม นะครับ นมนะครับนมกับการขับถ่ายวัวเป็นตัวประกอบ แล้วบัดนี้ เขาเขาถามมา คุณต้องไปนั่งดูวัวขี้ไหมเขาว่า บอครับมันก็ไปเบิ่งว่าได้มันหลายตัว นะครับวัวพันตัวเป็นเป็นไปดูวัวขับถ่ายไม่ได้แล้วคุณต้องดูอะไรเขาถามต้องดูนมเพราะว่า ไม่ไม่ได้ทำอะไรยุ่วุ่นวายต้องดูนมเพื่อจะทำการกรอกครับ ดูนมปุ๊บอ้าวตัวนี้จากสิบสี่โลสิบห้าโลคือเฉลี่ยมาตรฐานสิบโลสิบสามโลสิบห้าโลมาตรฐานไอ้ตัวนี้จากสิบห้าโล เมื่อวานก็สิบห้าวันนี้สิบสี่เมื่อวันซืนสิบหกมาวันเนี้ย แปดโล มาวันนี้สามโลนั่นเอาละครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องกรอกแคลเซียมโซเดียมไบคาร์บอเนตครับ เนี่ยอันนี้หนึ่งลิตรเขาจะใส่โซเดียมเข้าไปครึ่งครึ่งครึ่งขวดแล้วก็น้ำเติมเข้าไปให้เต็มแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็มากรอกให้วัวครับเนี่ย นะครับมากรอกให้วัว นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างก็คือ นี่ที่ผมค้างไปวันนั้นครับ ฟีนาดีนฉีด เพราะอะไรทำไมถึงฉีดและทำไมมีคำว่าฟูนิซิน ลงไปด้วยนั่นครับ เนี่ยครับแก้ปวดลดไข้ปกติเหมือนพารา นะครับเหมือนพารา ทำไมต้องฉีด <coughs> เหตุผลเขาฟังขึ้นมากเลยครับเขาบอกว่า ผมถามว่าทำไมต้องฉีดอันนี้บ่อยจัง ทำไมวัวซื่อๆวัวนมอีหยังเอะอะฉีดเอะอะฉีดทำไมเอะอะฉีด อ่าฟีนาดีนเนี่ยครับ เนี่ยยาแก้ไข้เนี่ยแก้ปวดลดไข้แก้อักเสบเนี่ยแก้ปวดลดไข้บอกเดี๋ยวผมไปผมไปผมจะว่างว่างไว้คอมเมนต์ครับผมก็ผมก็ผมก็ไม่ได้เก่งทางนี้แต่ผมอ่านมาเลยนะครับ ทำไมเอะอะฉีดเอะอะฉีด เขาบอกว่า คุณรู้ได้ไหมคุณรู้ไหมว่าวัวตัวเนี้ย ปวดฟัน <laughs> เขาบอกรู้ครับมันว่าล่ะไม่รู้ครับคุณรู้ไหมว่าวัวตัวนี้ไข้ อ่าคุณไปวัดคุณถึงคุณถึงจะรู้นะครับคุณรู้ไหมว่าวันเนี้ยเนี่ยอากาศร้อนๆวันเนี้ยอากาศร้อนวันเนี้ยวัวตัวเนี้ย ระบบภายในมันเป็นยังไง วันนี้ฝนตกวันนี้อาบน้ำเปิดพัดลมอาบน้ำคุณรู้ไหมวัวตัวนี้หนาว นั่นคือเหตุผลของเขาครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าไอ้วัวกลุ่มเนี้ยทำไมนมถึงลด อยู่ดีๆเขาคือผมบอกเลยครับเคยได้สิบสามลิตรสิบห้าลิตรยี่สิบลิตรอยู่ดีๆมานมลดฮวบลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง เขาเขาถึงฉีดตัวเนี้ยเพื่อป้องกันยับยั้งทั้งทั้งที่เขาไม่รู้ว่า มันเป็นอะไร เนี่ยครับ แล้วก็ไม่ต้องตรวจนมด้วยนะครับ ฉีดเลยครับ วัวอิสราเอลเนี่ยยี่สิบซีซีต่อหนึ่งตัวถ้าวัวไทยก็ยี่สิบห้าครับเพราะวัวไทยอาจจะหน่อยก็หนักหน่อยก็เขา นะครับเขาจะฉีดไปเลยครับจิ้ม เข้าไป ผมก็ถามว่าเป็นเป็นยังไงต้องฉีดทำไมถึงต้องฉีดเขาก็บอกตรงๆเลยว่าคุณรู้ไหมว่าวัวกินข้าวอร่อยไหมคุณรู้ไหมว่าวันนี้อาหารดีไม่ดี คือคนไทยหรือไอ้นี่กับเว่าถึงตัวผมเองนี่แหละผม จะรู้ว่าวัวป่วยก็ต่อเมื่อวัวตัวนี้ไม่ลุก คนส่วนมากนะครับจะเห็นว่าวัวป่วยโอ้ยวัวฉี่แตกวัวไม่ลุกแล้ววัวเป็นอย่างคือต้องไปนี่ฮะนะครับ วัวโทรมแล้วถึงรู้เอายังไงครับ วัวโทรมวัวโทรมวัวทรุดแล้วถึงรู้ แต่ที่นี่เขาไม่รู้ เขาฉีดไว้เลยครับ เขาให้ไว้เลยพวกฟูนิซินนี่ เขาให้ไว้เลย นะครับ ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นวัวตัวนี้ไม่จำเป็นต้องโอ้โหนอนแล้วไม่จำเป็นให้วัวตัวนี้ลุกไปขึ้นแล้ว วันนี้นมลดฉันจิ้มยี่สิบซีซี วันนี้เดินกระเพกกระเพกฉันจิ้มยี่สิบซีซี วันนี้นมลดฉันจิ้มยี่สิบซีซี เนี่ยครับ เหตุผลของเขาครับ ชัดเจนมาก ครับ เขาก็พูดตรงๆบอกตรงๆอันนี้คำคำถามเนี่ยก็ถามเขาตรงๆเลยนะครับว่าทำไมต้องฉีดเนี่ยนี่คือเหตุผลผมเคยบอกในคลิปต่อไปนะทำไมต้องฉีด เนี่ยครับ เนี่ยครับโดยที่เราไม่รู้ว่าอาการวัวมันเป็นอะไร แต่เขาเป็นการยับยั้งไว้ก่อนทำไมวัวอิสราเอลถึงไม่ทรุด ผมก็พูดกล้าพูดตรงๆเลยทำไมวัวเขาไม่ทรุด เพราะเขาเขารู้ว่าอาการผิดปกติแล้ว เขาจิ้มไว้เลย จิ้มนานไหมอีกละครับ วันต่อวันวันต่อวันตัวนี้ เป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมตัดเข้าโรงพยาบาลมาแล้วครับเนี่ยตัดมาแล้วหนึ่งตัว ตัวตัวไหนตัวไหน ตัวไหนไม่มีปัญหาก็ออกไปข้างนอกครับ เนี่ย เนี่ยครับออกไปหมดเลย กลับโรงเรือนครับง่ายๆกลับคอกของเจ้าของไปแต่ตัวไหนที่ มีปัญหาจะตัดเข้ามาครับเก้าหนึ่งหนึ่งแปดครับ เก้าหนึ่งหนึ่งแปดมัดขาเขียวมาผมเข้าใจทันทีว่าวัวตัวนี้คลอดลูกใหม่ นะครับ คลอดลูกใหม่ เขาจะมาฉีดไอตัว เนี่ย เนี่ยครับเนี่ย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  รกไม่ดีรกไม่ออกระบบภายใน ยังไม่คงที่ เนี่ยครับ ฉีดไว้เลยกรอกวัวคลอดใหม่กรอกไปเลยครับน้ำตาล เนี่ยครับเก้าหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ มาดูครับดูด้วยกันมันตัดเข้ามาหนึ่งตัวแล้ว นี่นี่ครับ ครับ นมเท่าไหร่ เนี่ยครับเจ็ดเนี่ยเห็นไหมครับเจ็ดแปดโลนะครับตั้งที่แรกๆแต่ก่อนเขาสิบสองสิบสามสิบกว่ามาเจ็ดมาแปดเนี่ยนมเริ่มเห็นไหมครับสิบสองสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเก้าสิบแปดห้าเนี่ยครับเริ่มนมเริ่มลดเข้ามาสามวันตั้งแต่วันที่สิบห้าวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดนมลดลงมาเขาจิ้มไปแล้ว ตัวนี้หนึ่งเข็ม ตัวนี้หนึ่งเข็มยี่สิบซีซีอันนี้ยี่สิบซีซีอันนี้ วัวคลอดลูกใหม่มดลูกยังไม่เข้าอูมดลูกไม่ออกต่างๆนานา อันนี้แก้ปวด ลดไข้ นะครับ ระบบอักเสบภายในบ่ประมาณนี้แหละเด้อขัดจำว่าผิดครับเนี่ย เนี่ยครับเขาจะมาฉีด เนี่ยครับ นี่คือ นี่คืออะไรครับเขาเรียกเราควรที่จะเอาแบบอย่างไหมครับเขาไม่ได้รู้ว่าวัวตัวนี้ป่วยมันไม่ป่วยหรอกครับพูดจริงๆมันไม่ป่วยแต่มันมีอาการผิดปกติในการแสดงพฤติกรรมการให้นมครับ นมมันลดนิดเดียวนมอ้าวไม่คงที่แล้ว จากเคยได้สิบห้าวันนี้มาได้เจ็ดอ้าวเอาแล้วครับฉีดเลย จิ้มฟีนาดินเข้าไปจิ้มฟูนิซินฟูนิซินเข้าไปตึ้ง จบปล่อยกลับคอกปล่อยกลับโรงเรือนครับ แต่ไอ้พวกเนี้ยที่มัดขาเขียวมาเนี่ยมันเป็นเบอร์ระหว่างมีขาเหลืองกับขาเขียวมันจะเป็นวัวเบอร์เจ็ดเหมือนกันครับ เป็นวัวเบอร์เจ็ดเหมือนกันไอ้เบอร์ขาเขียวก็คือเป็นวัวที่ส่งนมได้แต่จะฉีดยาประเภทรักษามดลูกภายในแล้วก็ให้ น้ำตาลเอาง่ายๆครับผมจะแยกเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลกับโซเดียมไบคาร์บอเนต โซเดียมไบคาร์บอเนตคือวัวประเภทท้องเสีย นะครับท้องเสียนมลด ฉับพลันคือกันนะครับแต่พวกนี้ก็เหมือนกันครับนมไม่ดีแต่เป็นวัวประเภทแยกมานะครับแยกประเภทออกมาคือเป็นวัวคลอดใหม่เด้ครับถ้าคลอดใหม่ก็กินน้ำตาลแต่ไม่ได้กินโซเดียมครับถ้าคือเขาท้องไม่เสียเอาง่ายๆครับ นี่ครับ เดินลงมาแกงแบบนั้นแหละครับพอเดินลงมา จะแยกเขา เขาคุ้มเขาคอกเขาจะไป นะครับตัวใดนี่นั่นกับสิคัดแยกเขามาครับ ตัวใดสั่งคัดแยกกับคัดแยกเขามาตัวใดนมลดผิดปกติคอมพิวเตอร์ระบบตรวจจับเขาจะส่งเข้าลงมายาก็เตรียมไว้แล้วครับรอฉีดยาอย่างเดียวนะครับ นี่ ครับ เอา ผมก็ว่ามันครบ ทุกกระบวนการนะครับในการ ค้างพี่น้องไว้ค้างว่าผมต้องอธิบายคลิปไหนเกี่ยวกับทำไมต้องกรอกครับทำไมต้องกรอกโซเดียมไบคาร์บอเนตเนื่องจากวัวนมลดท้องเสียวัวนมลดเกิดจากอะไรเพราะเพราะวัวมันท้องเสีย ครับท้องเสียทำไมถึงท้องเสียเราก็บอกไว้เขาก็บอกว่าเขาบอกไม่ได้เพราะว่าเอาวันนี้อากาศร้อนเหรอวันนี้อาหารสุกไหมเออวันนี้อาหารอร่อยไหมวันนี้อาหารไม่อร่อยไหมรู้ไหมวันนี้ <laughs> วัวตัวนี้ฟันหลุดไหมฟันหักไหมเคี้ยวหินไหมนะครับนี่เขียนนะครับ นอนไม่สที่นอนเป็นยังไงนะครับนอนสุขภาพไม่ดีเดินเจ็บขาเจ็บอะไรไหมเนี่ยครับเหตุผลที่กรอกโซเดียมไบคาร์บอเนตเพื่อเป็นการรักษาระบบภายในของร่างกายให้สมดุลไปแค่นั้นครับทำจากทำทำไปยา แก้กรดให้เป็นกลางระบบภายในสมดุลเอาง่ายๆครับต่อไปก็คือน้ำตาลน้ำตาล ขันบ้านเท่ากับโปรคอนกรอกทำไมกรอกพวกเนี้ยกรอกตัวคลอดใหม่ตั้งแต่ ดี ไอ เอ็ม ตั้งแต่ แปด เก้า วัน สิบ วันขึ้นไป สิบห้า วันนะครับเอาง่ายๆเริ่มจากกรอกจากคลอดใหม่กับวิไพวาครับ นะครับทำไมต้องฉีดฟุน ฟุอ่าฟินาดินหรือฟูนิซิน เพราะว่า เขา สันนิษฐานเบื้องต้นไว้เลยว่าวัวชุดนี้นมลดมาเพราะว่าอาการผิดปกติทางร่างกายเขาจะฉีดไปเลยตึ้งเข้าไป ยี่สิบซีซี จบครับสันนิษฐานครับสันนิษฐานไม่ได้วัวป่วยนะครับสันนิษฐานว่าวัวชุดนี้อาการผิดปกติไปจากเดิม ฉีดเลยครับจิ้มเข้าไปเรียบร้อยจบครับ โอเคนะครับครบถ้วนครบถ้วนครับมันจะยาวเกินไปครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ